ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม The Crew 2 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับ เราแต่ง Panigale R ไปนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไปถอยรถคันใหม่มาอีกแล้ว ชื่อรุ่นว่า MV Agusta F4 RR นะครับผม รถปี 2017 นะครับ นี่ หล่อนะ หล่อสุดๆ คันนี้ อะไร ใครทำอะไรมา โอเค เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ดูซิว่าคันนี้เนี่ยมันแต่งอะไรได้มั่ง สีเหรอ เดี๋ยวผมขอดูสีก่อนนะคุณผู้ชม สีที่ผมชอบเนี่ย ผมชอบเป็น เอ้ย อันนี้คือสีอะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย สวยนะ สีแบบไล่อ่ะคุณผู้ชม ไม่ใช่ไล่แบบชิวๆนะ <laughs> แบบไล่เฉดสีนะครับ เอ้ย สวยเอาเรื่อง เดี๋ยวผมขอดูสีที่ผมชอบก่อนนะ สีโครม ผมว่าผมเอาเป็นอันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ สีม่วงดีกว่านะครับ ผมชอบ โอเค ได้สีแล้วต่อไปเราไปดูที่ลาย เราเอาเป็นท็อป100ดีกว่า ดูซิว่าเขาทำลายอะไรกันมั่ง ซื้อสีมานี่ไม่โดนลายทับหมดเลย เฮ้ย นี่ไง อย่างรอ อันนี้อะไรอะ Akrapovic เหรอ โอ้ เดี๋ยวเราไล่ดูก่อนนะครับ ว่ามีสีตรงกับสีที่เราใช้ไหม นี่ เฮ้ย นี่ Red Bull ฮะคุณผู้ชม น่าสนใจ น่าสนใจ แป๊บนะ Red Bull ไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ Red Bull อยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ลายพราง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ย นี่อันอื่นอีกไหม โอ้โห โอ้โหโห เดี๋ยวนะ อันนี้ นี่ เฮ้ย มันสีมันสวยทั้งสองอันเลยอะคุณผู้ชม เอาไงดีอะ สีนี้ก็สวยอะ โอ๊ย แต่ผมว่าผมเอาสีนี้ดีกว่า ไม่ไหวละ ชอบมากสีนี้ ไอ้สีม่วงที่ซื้อไปเมื่อกี้นี่โดนกบหมดเลยนะครับ มา ต่อไปเราดูที่ Visual Pass นะครับ ว่ามีอะไรมั่ง โอเค เป็นชิวหน้าสีดำ โอ้โห 4,000 โอ้โห แพงดีจริงๆเลย โอ้ คาร์บอนเหรอ คุณผู้ชมว่าไหนสวยเนี่ย ผมว่าขับ เดี๋ยวนะ มัน ไม่เอาดีกว่า ผมไม่เอาเป็นคาร์บอนดีกว่า เบาะหลังนะครับ เรา นั่งคนเดียวนะฮะ เอาเป็นอย่างนี้ไปเลย แล้วก็ โอเค ต้องเป็นสวิงอาร์ม ต้องเป็นคาร์บอนนะครับ หล่อเท่ฮะ โห เฮ้ย คุณผู้ชม ถอดกระจกไปเลย ใส่กระจกดีกว่า ดูเท่ ต่อไปก็เป็นท่อนะครับ ไหน อ๋อ เฮ้ย เอาเรื่องนะ เอานี้สิ โอ้โห 8,000 อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เอาเป็นสีนี้ไป โอเค เรียบร้อย ต่อไป อันนี้คืออะไร เอาเสียงแต่ มาดูที่ performance นะครับ มา เรามาแต่งภายในกันมั่ง โอ้โห จัดไปเลย 280 เลยนะฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาน้ำ220 ว้าว 280 เลยครับผม จัดไป ของทองผมไม่ค่อยเยอะนะฮะ ของ SR แต่ของทองของ Hypercar เนี่ยผมจะเยอะ เพราะผมเล่น Hypercar บ่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยผมสำหรับเจ้า F4 RR นะครับ โอเค เราไป ขี่กันเลยดีกว่า มาฟังเสียงกันดูซิว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โห คุณผู้ชมดูนี่สิ ดูครับ โอ้โห หล่อเท่ อย่ามาบีบแต่แถวนี้ คนกำลังหล่อ มันหล่อดีจริงๆเลยคุณผู้ชม ดูสิ โอเค เรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับ โอ้โห เฮ้ย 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 เองชนข้าได้ยังไง มา ฟังเสียงต่อ โอ้ ผมเพิ่งสังเกต เป็นโปรอาร์มด้วยนะครับ คันนี้ ผมลงให้ก็ได้ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ จริงๆเลย นี่เป็นโปรอาร์มด้วยคุณผู้ชม มา เสียงนี่มันสุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูในมุมมองคนขี่กันบ้างนะครับ โอ้ โห เรือนไม้นี่ฟูมากเลยนะ สุดยอดเลยฮะ ไป ลองขี่กันดูดีกว่า เสียงอย่างหวานนะคุณผู้ชม โอ้โห ฉ่ำมากเสียง มาดูในมุมมองคนขี่นะครับ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆเลยนะคันนี้ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบ เกินคำบรรยายจริงๆฮะคันนี้ เสียงมันหวานจับใจจริงๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไป หาที่ลอง top speed กันดูดีกว่า คราวนี้ผมไม่ไปที่สนามแล้ว ผมจะแบบหาทางยาวๆ ขี่ลอง top speed นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะซานฟรานซิสโกใช่ไหมที่มีสะพาน โอเค นี่ไงฮะ สะพานตรงนี้นะครับ เราจะ warp มาตรงนี้นะครับ Travel to ตรงนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยขี่ไปตรงสะพานนะครับผม แล้วเราจะได้รู้กันแล้วว่า F4 และ R คันนี้ มันจะทำ top speed อยู่ที่เท่าไหร่กัน เชียว
Heck of a view over San Francisco Bay, so enjoy it.
เดี๋ยว นะครับ
Just don't bother looking for Alcatraz while you're up there.
ฝาให้
Seems like the whole island demons escaped for a few months.
ไหนเอ่ย สะพานอยู่ไหน เดี๋ยวนะผมดูสะพานก่อน โอเค สะพานอยู่นี่ เซตไปดีกว่า โอเค มา ดูโห แสงพระอาทิตย์นี่สวยจริงๆเลย โอเค โอ้โห ความรู้สึกเหมือนตอน H2R Top Speed เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราปรับเป็นมุมมองคนขี่ โอเค มา 5 4 3 2 1 มาดูฮะว่ามันจะ top speed เท่าไหร่ ไปแล้วครับผม 130 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือผมไม่กด boost นะครับ 181นะฮะ185โอเค185นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วพอถึง180กว่าๆเดี๋ยวผมจะลองกดบูทนะครับว่ามันจะไปได้ต่อถึงเท่าไหร่นะฮะ106แล้ว173 188อุ้ย เฮ้ยคันนี้วิ่ง109ครับผมอันนี้ผมไม่ได้กดบูทนะ เมื่อกี้เนี่ยนั่นน่ะผมไม่ได้กดบูทนะมันจะขึ้น109อ่ะ โอเคผมกดบูทเลยนะ200ไหมไม่มันมีทางโค้งก่อนน่าเสียดายจัง แต่109แน่ๆครับโอ้ยเข้าป่าเฉย โอเคครับผม คันนี้นี่โอ้แรงเอาเรื่องนะ109เลยนะ แต่พานิกาเล่อะผมว่าผมยังลองไม่สุดไงมันเลยได้แค่108กว่าๆผมยังไม่ได้ลองสุด โอ้ คันนี้นี่จัดจ้านมากครับผม เสียงก็หวานรถก็แรงนะครับ แถมราคารถนี่แรงไม่แพ้กับความเร็วเลยนะครับผม <laughs> ในชีวิตจริงนี่ราคาคันนี้นี่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างแหละผมว่า แรงมากเลยนะครับราคาคันนี้แรงพอๆกับความเร็วเลยฮะ สวยๆงามๆครับผมคันนี้ นี่ โอ้อะไรมันจะหล่อขนาดนี้นะแต่ลองยกล้อโชว์หน่อยดิ โอ้ยอ้าวความสักงั้น โอเค เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจ คลิปต่อไปผมจะเอารถหรือมอไซค์หรืออะไรมารีวิวนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Go.